พี่น้องจ๋า สองวันทีหนึ่งนะคะ สองวันเก็บทีหนึ่งเนาะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้น่าจะประมาณห้าโลอยู่นะ อันนี้คือ สุกแล้วมั้ง นี่ ลูกสุกก็มี พี่น้องจ๋า อันนี้คือปลอดสารนะคะ นี่บ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า สุกแล้ว อันนี้ก็สุกแล้ว สุกเยอะอีกตัวนี้ อันนี้ก็สุกแล้ว มีว่าสิลงไปนาค่ะ เมื่อกี้เนี่ยย่างไปไอ้นั่นมา บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำ โอเค เยอะอยู่ เยอะอยู่ พี่น้องจ๋า พามาเก็บน้อยหน่าค่ะ หมากเขียบเนาะ โอ้ย สุกเบิดแล้วเด้อค่ะ ทั้งเทิงอ่ะ มีแต่ลูกสวยๆนะ โอ้ย เอามันบ่ถึง แก่แล้ว ปิดได้ นี่แก่แล้ว ปิดได้นะ เก็บได้ เก็บได้ อันนี้สุกแล้วเนี่ย อันนี้สุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เห็นปะ แก่ละ เห่าอะไร อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้บ่อกบบ่อปลานิชา อันนี้ก็แก่แล้วนี่ นี่เก็บหลายรอบแล้วค่ะบางนิ้วมือนี่เนี่ยแต่ยังมาเศร้ามาอย่าขี้เดียดมือนิชาด้วยค่ะ ลงแต่ทงแต่ทา อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ อันนี้สุกแล้วจ้ะ ไว้ไว้มือเดียวก็สุกแล้วพี่น้อง ต้องเก็บ คันบ่เก็บฝนตกมากก็คือเน่าค่ะพี่น้องจ้า เกิดหนอนเนาะ เราต้องเก็บก่อน เก็บแบบนี้ แต่ว่าเพิ่นก็สุกหลายเลยได้นี่เก็บ มื้อเช้าลงถอนกล้าค่ะพี่น้องจ้า บางเล็บนี่เนี่ย ลองถอนกล้าไปสามหน้าจ้ะ อันนี้คือเก็บได้เลย อันนี้สุกแล้วเห็นไหมคะ ถ้าไม่เก็บก็คือเน่าแหละ นี่ว่าสิพาลงไปเบิ่งอันมันเนาะ นี่ปลูกมันไว้หลาย อันนี้ก็แก่แล้วล่ะค่ะนี่ ปลูกมันญี่ปุ่น มันเทศ มดแดงหลายพี่น้อง กัด อันนี้แค่สองต้นนะคะ นี่จะเก็บแค่สองต้น สามต้น เพราะว่าอยู่ในขั้นหน้า ยังไม่สุกเนาะ อยู่ในขั้นหน้าก็หลายอยู่พี่น้องจ๋า แต่ก็ยังไม่สุกดอก แต่วันนี้บ่ทันได้ลงไปเบิ่งดอกวะ นี่ บ่เก็บกะล่วงพี่น้องจ๋า เนี่ย อันนี้คือสุกหมดแล้วล่ะ อันนี้ปลอดสารนะคะ นี่ไม่ได้ฉีดยา อู้มันแดงหลายเจ็บ